ทุกท่านมีความรู้สึกเหมือนกับผมไหมครับว่าเรามีความโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้มาสร้างบารมีตามติดชิดใกล้มหาภูชนียาจารย์และหมู่คณะเพื่อมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ในฐานะของผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ไปร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสรรค์งานพระพุทธศาสนาในต่างแดน ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยสนทนากับพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับสรุปได้ว่าทุกรูปทุกท่านรู้เป้าหมาย ที่เสียสละตนสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกทั้งสิ้นครับ แต่ที่คล้ายๆกันและเหมือนกันเกือบทั้งหมดก็คือไม่รู้หรอกครับว่าปลายทางจะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องเสียสละอย่างยิ่งเลยนะครับคือการปรับตัวเองจากที่เคยอยู่ปกติไม่ต้องมีอะไรที่ซับซ้อนหรือยุ่งยากมากมายก็ต้องเข้าสู่วิถีของการเรียนรู้ทั้งเรื่องของภาษาวัฒนธรรมความเป็นอยู่สภาพดินฟ้าอากาศหนาวไปบ้างร้อนไปบ้างภัตตาหารในการขบฉันอาหารการกินหรือแม้กระทั่งค่าครองชีพที่มีความสูงมากกว่าที่ประเทศไทยหลายเท่านัก นี่คือสิ่งแรกที่ท่านต้องปรับตัวแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ที่นั่น ที่สำคัญต้องไปสร้างครับ เริ่มต้นจากการสร้างศรัทธาของหมู่มวลชาวพุทธผู้รักในการประพฤติปฏิบัติธรรมและเป็นหมู่คณะที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วโลก สุดท้ายออกมาเป็นการปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคงด้วยการสร้างวัดครับ ซึ่งการสร้างวัดแต่ละแห่งนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ด้วยความพร้อมที่มีอย่างจำกัด บางแห่งต้องไปพลิก ป่าเขาบางแห่งต้องไปปรับปรุงต่อเติมพื้นที่ จากอดีตสถานที่ต่างๆยกฐานะขึ้นเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเพื่อประดิษฐานพระรัตนตรัยให้มั่นคงเป็นฐานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ที่สำคัญครับต้องมุ่งในการสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นกับชาวท้องถิ่นในดินแดนนั้นๆเพื่อให้ได้รู้จักเป้าหมายของชีวิตและการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวตามภารกิจเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายนั่นเองครับ ดังนั้นถือเป็นบุญญาลาภของสาธุชนผู้รักการสั่งสมบุญทุกท่านนะครับที่กล่าวได้ว่าไม่ว่าจะอยู่มุมใดของโลกแต่สามารถสร้างบุญนี้ไปพร้อมกันและขยายไปทั่วโลกได้นะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้รวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ เก้า เพื่อสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของพระภิกษุและเจ้าหน้าที่รวมถึงหมู่คณะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งทั่วไทยและทั่วโลกในวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ บุญใหญ่ประจำปีที่พลาดไม่ได้ครับ